คือจะบอกว่าตอนแรกก็ลังเลว่าจะออกไป ถนนคนเดินกลางคืนไหมไปมานะคะ ก็เลยสั่งอันนี้ค่ะ เทอร์เซอร์ของเซี่ยงไฮ้มากิน หัวสิงโตตุ๋นค่ะ เป็น หมูสับแล้วก็เหมือนซอสน้ำแดงอะอร่อยมากในเซี่ยงไฮ้นะ แต่เราก็ไม่แน่ใจว่าที่อี้อูจะเป็นยังไง แต่ว่าไปเซี่ยงไฮ้เราดันไม่ได้กินไง ตอนไปคือหาไม่เจอ ก็เลยสั่งเป็นหัวสิงโต ข้าวแล้วก็ซุป เขาบอกว่าเป็นซุปหยินหยางนะบำรุงร่างกายแล้วก็อ่ะสั่งมาลองเดี๋ยวมาลองดูกันว่าจะเป็นยังไง ไปลุ้นกันว่าจะตรงปกไหมด้วยอ่ะเราให้ดูปกเขาไว้ก่อน ปกเขาเป็นนี้นะ มาลุ้นกันเพราะที่เนี่ยเราชอบได้ของไม่ค่อยตรงปก ให้ไงเดี๋ยวไว้ของมาเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูนะคะ
A few moments later.
เราลองสั่งอาหารมาชิมทุกคนอย่างที่ให้ดูเมื่อสักครู่เราจะลองดูก่อนว่า รสชาติได้ใจมากเลยอ่ะ เดี๋ยวลองชิมดูนะว่ายังไง เมื่อกี้เราไม่ให้ดูร้านเราจะได้วิจารณ์ได้เต็มที่ เริ่มจากหัวสิงโตตุ๋น ใช้ได้ แป้งเยอะไปหน่อยแต่ว่ารสชาติใช้ได้ เอาจริงๆนะ หัวสิงโตตุ๋นโซนเนี้ย รสเค็มนำอ่ะ ต้องบอกว่าทางโซนตงเป่ยกับทางโซนภาคใต้อะค่ะ รสชาติอาหารจะไม่เหมือนกันอยู่แล้ว แต่เนี้ยคืออาหารจะมันๆหน่อย แต่ข้าวผัดไข่คือดีงามมากเลยอ่ะ เขาเป็นข้าวผัดเขาเรียกอะไรเขาเป็นข้าวผัดผักใส่ไข่ แต่คือแบบดีอ่ะ หอมผักมากเลย กลิ่นผักหอมแต่ไม่แน่ใจว่าผักที่ใส่คือผักอะไรนะ เพราะว่าซอยมาละเอียดมากๆเลยอยากให้ดูจังเลย เป็นผักแบบนี้ค่ะ ส่วนซุปนั้น แอดมินบอกเลยว่า อันนี้กินแล้วคิดถึงข้าวมันไก่แถวบ้านจริง คือดีงามมาก เดี๋ยวรอกินแบบเต็มๆ ฟุกมาแล้ว ฟุก ชอบกินอาหารจีนแล้วฟุกก็คิดถึงอาหารจีนมาก เดี๋ยวรอดูว่าพรุ่งนี้น้องฟุกจะพาไปกินอะไรบ้าง เราขอจบคลิปเลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe จิ๋วเสียงเต้นหนีชู่เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ใจเจียนค่ะ โอ้ดีจริง สมกับเป็นของเด็ดแนะนำของร้าน อันนี้อร่อยกว่านี้อีก